สวัสดีจ้า ทำงานคือเก่าจ้ะ มื้อนี้วันศุกร์ วันสุดท้ายของสัปดาห์ มื้ออื่นหยุดจ้ะ มื้ออื่นกับวันอาทิตย์ กะมื้อแลงนี่จึงดื่มไวน์จิบจิบจิบ บ่แม่นดื่มจิบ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 จักหน่อย ฝนตกนี่รินๆ กะสิลองไปเลาะป่าเบิ่งมื้ออื่น บ่ฮู้ว่าจะไปป่าใดเนาะ ว่าสินอนตื่นสายๆ จักมื้อลองเบิ่ง ว่ามันจะนอนตื่นสายๆ ได้อยู่บ่ น้ำตกสงสัยบ่มี บ่ได้ยินเสียง มีอยู่แต่สิบ่หลาย น้ำตกอยู่ข้างๆ อากาศไม่ดีเลยค่ะ อยู่นอร์เวย์จ้ะ พอแล้วกินกาแฟก่อนนะ พักแป๊บๆ เหลือ 9 นาทีจ้ะ คิดฮอดสุคนเด้อจ้ะเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้วีนำแน่เด้อ อีตุนโซเฟอร์คนโฉยนำแน่ กดไลค์ให้โซเฟอร์แน่เด้อจ้ะ โซเฟอร์คนสู้งาน ทำงานเพื่อคนข้างหลังเนาะค่ะเนาะ บ้านเฮามันลำบากเนาะจ้ะ หางานยาก เพราะว่าจบแค่ปริญญา ป.6 เนาะจ้ะ เว้าภาษาอังกฤษบ่คล่อง ABCD เว้าบ่ได้นะ ABCD ABCD น่ะเป็นภาษานอร์เวย์เด้อจ้ะเด้อ ภาษาอังกฤษลืมแล้วล่ะ ABCD บ่ ภาษาอังกฤษ <laughs> เรียนหลายโพด มันลืม มันตีกลับ มันกลับคืนไปหาหนังสือไปแล้วความรู้เนาะ บ่แม่นดอก บ่ได้เรียน จะเรียนจบแค่ ป.6 เนาะ เรียนจบแค่ ป.6 เว้าฝรั่งได้นี่ หู เก่งเด้ พี่น้องเอ้ย ยังงึดเจ้าของอยู่นะว่า ปาดคือขับรถคันใหญ่ได้แท้ แต่ขับง่ายกว่าคันน้อยเด้อจ้ะเด้อ รถคันใหญ่ขับง่ายกว่าคันน้อย ขับง่าย เดี๋ยวคิดฮอดสวนนะ เบิ่งโคกสวน ข้างนอกก็เป็นจังซี่จ้ะ มื้อนี้อากาศไม่ค่อยดีจ้ะ รถว่างค่ะ เพราะว่าพักอยู่ พัก บ่ฮู้ว่าพักอีหยังดอก พักแป๊บๆ แป๊บๆ แป๊บอีหลีนะ 20 นาที 20 นาทีกะแล่นเข้าไปห้องน้ำ แล้วก็เข้ามานั่ง ก็เม้ามอยอยู่นี่ 3 นาทีนี่ วิดีโอทุกครั้งจะ 3 นาที